ผมจะพามาดูรถใหม่มาเปิดตัวรถใหม่รถเกี่ยวใหญ่รถเกี่ยวใหม่รถเกี่ยวโชว์เครื่องรถเกี่ยวเครื่องสวย จะเป็นยังไงเราไปดูกันได้เลยครับผม และนี่ก็คือเครื่องเปิดตัวใหม่ ฮ่าฮ่าฮ่าเอาแน่นอนคนดูไม่รู้อยู่แล้ว คนดูเห็นหน้าปกแต่คนดูยังไม่รู้ใช่ไหมว่ามันคือรถอะไรเอ้ยยังไม่รู้ไงว่ามันเป็นยังไง และเพราะฉะนั้นเราจะมาเปิดตัวนู่นเห็นปากนู่นไหม เห็นปากกันใหญ่ๆไหม แค่นั้นก็ spoil แล้วพระเจ้าเอ้ย <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เราจะมาเปิดตัวรถใหม่กันครับผม พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ จับตาดูให้ดีๆนะครับผมจับตาดูให้ดีๆนะครับ จับตาดูให้ดีๆนะครับผม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลุ้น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  ลุ้นลุ้น ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ ยังไงครับยังไงครับยังไงครับเอ้ยเอ้ย ยังไงครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาดิบักคาเนี่ยแม่อุ้ยไม่ใช่ มาแล้วครับยังไงครับเห็นหลังคาเห็นท่อเห็นโครงสร้างเห็นล้อโอ้โห โอ้โห โอ้โหโชว์เครื่องอย่างสวยเลยคุณผู้ชม โอ้ยสวยมาก นี่และนี่ก็คือรถใหม่ครับผมโอ้โห ดีครับการเปิดตัวรถใหม่ของเราต่อจากนี้จะทำแบบนี้นะครับผม โอ้กระบอกทรงกระบอกสูบนะครับผม อันนี้โชว์เครื่องได้ด้วยนะครับโอ้โหฝาข้างในเปิดโชว์เครื่องอย่างสวยเลยครับ เครื่องยนต์อยู่ข้างหลังนะครับเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว พระเจ้าเอ้ยเดี๋ยวดิ โอ้ยดีที่ตีฟางนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหนี่ฝาปิดด้านข้างนะเครสแล้วกันนะผม เครสมอเตอร์เอ้ยมอเตอร์เครส โอ้โห สุดยอดมากนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านข้างอีกรอบนึงนะครับ แต่ประตูนี้มันเปิดไม่ได้มันน่าเสียดายคุณผู้ชมครับ มันไม่ได้ใช้ตัวติ๊กเปิดไงมันใช้เมาส์ลากเอาไง โอ้ตรงนี้ก็ขึ้นเหยียบขึ้นได้นะครับโอ้ ไม่รู้ขึ้นไปไหนนะครับผม โอ้โหสุดจัดประบอกอันนี้ของห้องขับนะครับ สุดยอดสุดยอดดูดิ ขึ้นมาอันนี้เป็นอุ้มนะครับ พาไปดูเครื่องยนต์ โอ้โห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 เอา เฮ้ย เจนขึ้นมาก่อน พาไปดูเครื่องยนต์ก่อนโอ้ยมันขึ้นยากจังวะ เอาลงก่อนเอาลงก่อน พาคนดูไปดูเครื่องยนต์ก่อน ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เฮ้ยมันจะทะลุทำไมวะเนี่ยเอ้ย เอา โดดขึ้นไป เอาเดี๋ยวเราถอยออกก่อนก็ได้โอ้ยอะไรอีกวะเนี่ยโอ้ เยอะ ถอยออกไปก่อนแล้วครับผม โอ้ดูเครื่องยนต์ดิเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์ข้างในคุณผู้ชม เฮ้ยสวยจัดดูเครื่องมันดิ เดี๋ยวพาโดดมาดูเครื่องเอาขึ้นไปดิเอา ขึ้นไปตรงกลางนั่นน่ะโอ้โหไม่ขึ้นอีกอะไรวะเนี่ยเอาโดดขึ้นล้อก่อนแล้วโดดขึ้นไปเอา ไอ้บักคาเนี่ยแบบ <laughs> ไม่ใช่โดดขึ้นไปดิ ขึ้นไปโอ้โหอะไรครับเนี่ยขึ้นไป อึ๊บ โอ้โห นั่นแหละมาแล้ว โอ้ดูนี่สิครับอันนี้เป็นห้องแบบมีที่ครอบด้วยนะมีแบบผ้าเต็นท์ครอบด้วยนะครับ นี่ครับผมจะพามาดูเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือเครื่องยนต์อันสวยงามครับผมโอ้ย โชว์เครื่องโชว์สายพานโชว์อะไรแบบ สวยมากเลยเนาะน่าจะร้อนมากๆแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะ อ๋อแล้วทำไมใบพัดมันบั๊กอย่างนี้วะเนี่ย ใบพัดไปตรงนะเนี่ยโอ้ ไม่ตรงเฉย ดูดิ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  โอ้โหดูนี่สิครับ โอ้โหดูนี่สิครับพระเจ้าช่วยอุ้ยพระเจ้าช่วยแต่คันนี้ดูรู้สึกว่าจะบักเยอะนะครับเพราะว่ามันมี ที่มันแบบค่อมกันเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ก็สวยดีนะครับ โอ้นี่คือห้องขับนะครับคุณผู้ชม ห้องขับนี่สามารถมองทะลุได้เลยนะครับนี่ครับ ว้าว โคตรดีโคตรแจ่มโคตรแมวโคตรอันตรายโอ้โห นี่คือข้างนอกอันนี้สายพานดูน้อยๆกว่ารุ่นอื่นเนาะ ดูน้อยๆนะ แต่ว่าไอตัว เนี้ยมันจะ เห็นไหมมันจะแบบว่าคือมันจะ control ใช้เมาส์ลากเอาเห็นไหม ใช้เมาส์ลากเอานะครับ เห็นไหม อ๋อนี้ใช้เมาส์ลากกันตัวนี้ก็ได้ ผมก็นึกว่าอะไร จะเป็นเลขหนึ่งเลขสองนะครับ ไม่รู้ทำงานอะไรกันบ้างนะครับ แล้วมันทำงานอะไรวะเนี่ย อ๋อข้างในเหรอ อู้ดูข้างในดูเสียงแบบ อันนี้มากเลยอะ สามารถขยับเบาะก็ได้นะครับ อุ้ยฟังเสียงดิ อุ้ย โอ้ดูดิดูดิดูดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ยดูมันหมุนดิ อู้หนักมากเลยเนี่ยคุณผู้ชม อู้หนักมากเลยเนี่ย เดี๋ยวพาไปเกี่ยวนู้นเดี๋ยวพาไปเกี่ยวตรงนู้นไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะไปก่อนนะ ไปดูก่อนไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า แต่ไปดูก่อนโอ้โหมันพื้นที่มันแคบซะเหลือเกินนะครับ ไปดูก่อนไปดูก่อนคุณผู้ชม เป็นแบบรถผมอยากชอบเลยรถที่แบบโชว์เครื่องโชว์อะไรแบบนี้ผมอยากชอบเลยผมอยากแกะฝาออกเลยอะ <laughs> แกะเอา ชนอะไรวะเนี่ย ผมจะแกะฝาออกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวตรงใกล้ๆบ้านเรานะครับ ขอผ่านหน่อยนะครับขอผ่านหน่อย ขอผ่านในกรัด เด็กกรัด ขอผ่านในกรัดขอผ่านในกรัดนี่เป็นไงเจอกรัดไปเลย นะครับผม นี่ไป โอ้ย นี่ชนดีจังวะ ใจเย็นๆนะครับ โอ้ ถ้าลงไปข้างล่างเราจะขึ้นได้ป่าวะเนี่ย โอ้โหเพื่อหลีกเลี่ยงการชนนะครับโอ้โหแม่งไปได้เฉยดูดิ แม่งก็ยังชนอยู่ดีอะ พี่ไปก่อนพี่ ยกข้ามได้ปะเนี่ย โอเคข้ามได้อยู่นะครับ ไปยากชิบเป่งเลยคุณผู้ชม ผมจะพาไปเกี่ยวตรงนู้นตรงบ้านเรานู้นตรงนู้นนะครับผม ซึ่งเราไม่สามารถที่จะวิ่ง ข้ามคลองได้ เราต้องวิ่งลงคลองครับผม แน่นอนครับว่าเราวิ่งข้ามคลองไม่ได้เราต้องทำไงครับเราต้องวิ่งลงคลอง มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ปะล่ะ เย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นเลยครับใจเย็นเลย ใจเย็นครับลูกพี่ครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับ เฮ้ย โอ้ย อืดอืด อืดอืดโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแรงชะมัดเลยคุณผู้ชม แรงมากแรงมากเดี๋ยวโอ้ยขอถ่ายรูปก่อน แรงแรงชะมัดเลย แรงชะมัดเลยโอ้ เบรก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  ช่วยเบรกเบรกเบรกโอ้แรงชะมัดเลย โอ้แรงแรงจริงแรงจริง โอ้เลยนี่ก็คือรถใหม่ครับรถเกี่ยวใหม่ครับผมโอ้โห นี่คือรถเกี่ยวใหม่ครับผม เป็นไรครับเนี่ย รถเกี่ยวใหม่ครับผมนี่เลยครับนี่เลยมันต้องเป็นคนดีเลยครับหอม โอ้โห มันต้องเป็นคนดีครับ ใหญ่จริงสวยจริงนะไม่ติงนังครับผม โอ้โหมันใช่ มันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวลูกพี่เอ้ยมันใช่หรือเปล่าเนี่ย อู้แรงมากเลยดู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 มันถอยขึ้นเลย ถอยขึ้นแบบชิวๆอะเนาะ ชิวๆเลยครับคุณผู้ชม โคตรชิวอ่ะคุณผู้ชม ถอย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 เลยคุณผู้ชม ไปไปโอ้โห มันแรงมากเลยอ่ะแบบ ดันเดินหน้าคือมันเดินเลยมันไม่สนเลยว่า อะไรจะอยู่ข้างหน้านะครับผม เอาแล้วผมจะไปเกี่ยวยังไงอ่ะมึงล้อมรั้วกันสักขนาดนี้อ่ะพี่เฮ้ยไม่ใช่ ผมจะข้ามไปเกี่ยวยังไงอ่ะพี่ล้อมรั้วสักขนาดเนี้ย เดี๋ยวผมจะมาเกี่ยวแปลงนี้แล้วกันนะ โอ้ยพระเจ้าเอ้ยไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ ตรงไหนตรงไหนตรงไหน เราอยู่ส่วนไหนของโลกอ๋อนี่ไงอ้าวแล้วผมจะไปเกี่ยวยังไงอ่ะ พี่เล่นล้อมรั้วสักขนาดนี้ เอารั้วออกได้ป่ะพี่ ไม่ได้วะโอ้โหมันล้อมไปนู่นเลยอะ ตรงนั้นไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่านะครับ ไม่น่าได้แล้วไอ้นี่ไม่กระทำใจซะเหลือเกินเนี่ย โอ้โห ล้อมรั้วไปแล้วจุโอ้ แล้วแม่มที่ผสมจริงด้วยนะรั้วไม่ว่าจะรั้วไม่ว่าจะเป็นเสาอะไรแม่งชนหมดนะครับ จะสมจริงไปไหนอะแมปเนี่ย เพราะฉะนั้นผมต้องใช้พลังพิเศษครับ ก็ขออนุญาตยกชิวๆเลยละกัน ขออนุญาตยกชิวๆเลยละกัน ทับคอผมพี่ทับคอผม ทับคอผมแล้วพี่โอ้ย ขออนุญาตยกชิวๆเลยละกันจะคันใหญ่คันเล็กไม่สนนะครับยกชิวๆเลยละกัน <laughs> ยกชิวๆยกชิวๆ โอ้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับการทำงาน โอ้โหดูยกโอ้โหปากมันก็หนักนะคุณผู้ชมไม่ใช่ย่อยนะดูดิ ดึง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  ดึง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  มีใครเขาทำแบบนี้ไหมวะเนี่ยไม่มีหรอก หมุนแล้วหมุนแล้ว เฮ้ยมันมีตัวตัดอะไรด้วยวะเนี่ยด้านข้างน่ะ โอ้ เฮ้ยไม่ตีฟางดิเฮ้ยไม่ตีฟางนี่อ๋อรู้ว่าอันนี้มันบังคับตีอ๋อนี่มันบังคับตีคุณผู้ชม อ๋อมันบังคับตีใช่ไหม อ๋อต่อยได้ปะ ต่อยฟางได้ปะ แล้วมันไม่ตีฟางไม่ได้เหรอลุงพี่ อ๋อไม่ได้คุณผู้ชมไม่ได้มันบังคับตี จับมาเลยพี่จับมาเลยจับมาเลยโอ้โหดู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 โอ้โห อุ้ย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 ดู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  ดูดิดูดิดูดิโอ้โหดูมันเกี่ยวมาดิ ว้าวทุกอย่างมารวมกันตรงกลางครับทุกอย่างรวมกันตรงกลาง นี่ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ข้างบนนั่นคือร้านอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ข้างล่างคือรถเกี่ยวครับ โอ้โห โอ้โหถอยครับ โอ้โห โอ้ โอ้โห ข้างบนนั่นคือร้านอะไรก็ไม่รู้นะครับ ร้านอลูไม่ไหลนะครับ อะไรไม่รู้ นี่ครับนี่ครับมันเป็นแบบเหมือนร้าน นั่งชมวิวอะชมวิวรถเกี่ยวครับผม มึงบ้าแล้วมันนั่งชมวิวรถเกี่ยว โอ้ร้านนั่งชมวิวรถเกี่ยวครับผมแม่มันสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวโชว์พลังนะครับโชว์พลังว่ามันจะถอยขึ้นได้ไหม อีเป็นไงนี่อยากชมวิวรถเกี่ยวแล้วใช่ไหมดิ ถอยให้ชนใกล้ๆเลย ชมแบบใกล้ๆแบบ Full HD นะผม Full HD ไปเลยโอ้โหใหญ่มากๆอ่ะ แล้วประเด็นคือโชว์เครื่องด้วยนะประเด็นนะ เดี๋ยวหลังจากนี้รถคันไหนโชว์เครื่องนะเสร็จผมแน่นอนครับคุณผู้ชมคันไหนโชว์เครื่องก็ส่งมาให้ผมได้นะครับ ผม โอ้โหสมจริงมากนะครับแต่เวลาเรา แต่ทีนี้เราจะพามาดูรายละเอียดเวลามันหมุนนะครับ โอ้โหสายโพงสายพานอะไรหมุนหมดเลยนะครับดูดิแต่สายพานไม่วิ่งครับไอ้พวกนี้กลมๆนี่หมุนเฉยๆนะครับ สายพานไม่วิ่งว่ะ เจ้าเอ้ย เฮ้ย จัดไปครับจัดไปจัดมา จะไปเดี๋ยวตรงนั้นเราค่อยมาเก็บกันทีหลัง อุ้ยเสียงจุดจัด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 เสียงมันตัดอ่ะดูดิ เสียงมันตัดอ่ะจุดจัดจุดจัดจุดจัด โอ้โห ไปทีเดียวแม่งได้อย่างเยอะเลยเนาะ รถเกี่ยวใหญ่ครับรถเกี่ยวใหญ่ครับพระเจ้าเอ้ย โอ้โห โอ้โหใหญ่ๆอะไรขนาดนี้ มันต้องมีล้อค้ำไว้ด้วยนะครับแต่คันนี้รู้สึกว่าจะไม่มีล้อนี่หว่า ผมเปิดเครื่องเลยผมเปิดโชว์เลยนะครับ โอ้มืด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 ใส่ไฟตั้งหน่อย มืดมากเลยว่ะตรงนี้ โอ้ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งลงโคตรแรง ลงแรงมากลงแรงมาก โอ้ต้นไม้ต้นไม้คุณผู้ชม อึบอึบอึบไปต่อครับ เอ้ยขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ ถึงเราปิดตัวปากไปแล้วใช่ไหม ถ้าเซ็นเซอร์มันยังจับได้ว่ามีข้าวอยู่ในเนี่ยมันก็จะหมุนหมุนจนกว่าข้าวมันจะหมดนะครับ จนกว่าข้าวจะไหลไปให้หมดนะครับถึงเราจะปิดตัวปากเกี่ยวไปแล้วก็ไอตัวนี้ก็ยังหมุนอยู่เห็นไหมสังเกตว่าผมจะปิดนะครับ เห็นไหมมันก็ยังหมุนอยู่เห็นไหม แม่งเหยียบข้าวเขาเลยพระเจ้าเอ้ย เหยียบข้าวเขาเฉยเลย ปึ๊บปึ๊บ ผมว่าไอตัวแบบติ๊กเอามันจะดีกว่านะดีกว่าใช้เมาส์ลากอีกเนาะอันนี้แบบนี้ไม่ค่อยดีเลย ใช้เมาส์ลากไม่ค่อยละเอียด ก็ดูได้ดูที่แค่เครื่องด้านข้างนี่แหละ นะ ล่าสุดก็มีจอห์นเดียใช่ไหมที่เพิ่งออกไปนะครับ รถแบบนี้ก็มีจอห์นเดียนะครับผม ที่เพิ่งมาไง รถจอห์นเดีย โอ้ โหมันใจจัดเลยว่ะ แป๊บเดียวบอกได้เลยว่าแป๊บเดียวอ่ะ โอ้โห เสียงมันก็จะหายนะครับผม เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ อันนี้รั้วนะครับผมรั้วล้อม